สองพลเรือเอกคนใหม่แห่งโลกวันพีชนั่นเองครับผมพลเรือเอกคนใหม่ครับผมที่ปรากฏตัวออกมาใน anime วันพีชอย่างเรียวคุกิวครับผมแต่ว่าเราจะมาพูดถึงฟูจิโทระด้วยซึ่งเป็นพลเรือเอกที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้ซึ่งสองคนนี้เนี่ยมาแทนที่ของพลเรือเอกคนก่อนหน้าอย่างอาคาอินุซึ่งตอนนี้ได้ขึ้นเป็นจอมพลไปแล้วกับอาโอคิยิที่ได้ลาออกไปแล้วเพราะว่าแพ้อาคาอินุทำให้เนี่ยตำแหน่งมันเหลือว่างอีกสองที่ซึ่งทำให้เกิดการเกณฑ์คนขึ้นมาเพราะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าตำแหน่งของพลเอกว่างใครจะมาเป็นพลเอกต่อไปครับก็ต้องเป็นพลโทใช่ไหมแต่อันเนี้ยพออาคาอินุน่ะมันได้เป็นจอมพลปั๊บมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่สนว่ะขอแค่คนเก่งๆก็พอมึงจะเป็นคนที่ไหนมาจากไหนใส่เหี้ยยังไงก็ช่างมึงมาทำงานให้กองทัพเรือได้เลยซึ่งรวมไปถึงฟูจิโทระแล้วก็เรียวคุกิวด้วยทำให้มันเป็นเหตุผลว่าเก่งขนาดนี้ทำไมถึงไม่เคยเห็นในกองทัพเรือเลยเป็นเพราะว่าพวกเขาอ่ะไม่ได้อยู่กองทัพเรือตั้งแต่แรกครับเขาอยู่ในกองทัพอื่นๆของโลกนั่นเองครับคนแรกเลยครับผมกับพลเรือเอกอิโช เอ เค เอ ฟูจิโทระหรือ เอ เค เอ เสือม่วงนั่นเองครับผมฟูจิโทระอิโชเนี่ยแกเป็นพลเรือเอกที่ขึ้นมารับตำแหน่งเพราะว่าได้รับการเกณฑ์จากกองทัพโลกครับผมต้องบอกเลยว่าแกเนี่ยแข็งแกร่งในระดับปีศาจเลยถามว่าทำไมถึงบอกว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นแกเป็นนักดาบครับผมและไม่ใช่นักดาบธรรมดาแกเป็นนักดาบที่ตาบอดด้วยด้วยพลังของเขาเนี่ยเป็นพลังจากผลพารามิเซียครับผมซึ่งมีความสามารถในการควบคุมแรงดึงดูดได้โอ้โห
เชด
เออแค่นี้ก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันสเกลพลังที่แบบเหนือขั้นไปอีกนะซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยพลเรือเอกแต่ละคนเนี่ยมักจะมีพลังเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งนั้นเลยซึ่งแกไม่ใช่แค่สามารถควบคุมแรงดูดในพื้นที่อย่างนู้นถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีมาก็แบบว่าสามารถควบคุมกระสุนเนี่ยให้แบบว่าลงบนพื้นได้เลยสร้างเป็นบาเรียรอบตัวก็ได้หรือว่ากดศัตรูให้อยู่กับที่ก็ได้หรือว่าระหว่างที่ต่อสู้เนี่ยแกสามารถใช้แรงดึงดูดเนี่ยในการกดดาบของแกเนี่ยให้รุนแรงเข้าไปอีกได้ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยพลังแกเนี่ยยังดึงดูดได้มากขนาดที่ว่าสามารถดึงอุกกาบาตจากอวกาศเนี่ยลงมาบนโลกได้
เชด
ซึ่งแบบว่าตอนที่มันแบบว่าโชว์พลังนี้เห็นในเดโรซ่านี่คือแบบว่าคิดหนักเลยแล้วคราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องของพลังไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องนิสัยใจคอของแกดีกว่าต้องบอกเลยว่าเหตุผลที่อิโชเนี่ยตาบอดเป็นเพราะว่าแกเป็นคนดีครับผมแกเป็นแบบคนดีมากๆที่รู้สึกว่าเชื่อทำไมโลกนี้แม่งแบบมีแต่ความชั่วร้ายวะมีแต่ความแบบว่าอัปรีน่ารังเกียจอะไรอย่างนี้ไม่อยากเห็นอีกต่อไปแล้วก็เลยเอาดาบเนี่ยจิ้มตาตัวเอง
เฮ้ย
แล้วก็ตาบอดจริงไม่ไม่ใช่จิ้มตาตัวเองแบบว่ามันแบบฟันให้แบบว่าตัวเองตาบอดนั่นแหละเออก็จะเห็นว่าเป็นรอยแผลลูกกากบาทพอแกตาบอดเนี่ยแต่แกยังมีฮาคิสังเกตอยู่ในเมื่อแกมีฮาคิสังเกตแกไม่จำเป็นต้องมองเห็นก็ได้เพราะว่าแกสามารถได้ยินทุกอย่างแกสามารถแบบว่ารับรู้ทุกอย่างว่าอ้าวใครเคลื่อนไหวยังไงจนกระทั่งแกได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับผมเป็นหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกลมีนามว่ามังกี้ดีลูฟี่เป็นคนที่แบบ
อ่า
energy ล้นเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นคนที่แบบว่ามอบพลังบวกให้กับคนอื่นๆรวมไปถึงฟูจิโทระด้วยฟูจิโทระแบบว่าทำไมคนคนนี้เขาแบบเป็นคนดีจังเลยอ่ะผมรู้สึกว่าอยากรู้จังเลยเขาผมสีอะไรอ่ะเขาตาสีอะไรอ่ะเฮ้ยเขาผิวสีอะไรเขาหน้าตายังไงอ่ะโอ้ยอยากรู้จังเลยไม่หน้าตาบอดเลย เป็นการแบบว่าเสียดายย้อนหลังนั่นเองต้องบอกว่าฟูจิโทระเนี่ยเป็นคนที่คนที่ดีมากๆที่แบบว่าต้องมาทำงานให้กับกองทัพเรือสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าในตอนที่อยู่ในภาคเดโรซ่าเนี่ยแกเนี่ยแบบว่าหมั่นไส้พวกเจ็ดเทพโจรสลัดมานานแล้วไอ้พวกเจ็ดเทพโจรสลัดพวกนี้พวกนี้มันเป็นโจรสลัดที่อาศัยอำนาจของรัฐบาลโลกเนี่ยในการคุ้มกลาหัวตัวเองแล้วก็ทำชั่วไปเรื่อยๆเออแกก็เลยบอกว่าจะมาเคลียร์บิลกับโดฟามิงโกปรากฏว่าโดฟามิงโกเนี่ยอำนาจของรัฐบาลโลกคุ้มกลาหัวอยู่ทำให้แกเนี่ยต้องไปทำงานให้โดฟามิงโกแทนจนถึงขั้นที่ต้องไปต่อสู้กับรองหัวหน้าคณะปฏิวัติอย่างซาโบแล้วก็ได้ต่อสู้กับโซโลด้วยเป็นการประชันกันระหว่างนักดาบกับนักดาบซึ่งก็ทำให้แกรู้สึกผิดเชื่อกูไม่อยากต่อสู้คนดีๆว่ะกูอยากจะช่วยเหลือประชาชนแต่กูทำไม่ได้เพราะว่ากูเป็นขี้ข้ารัฐบาลโลกอะไรประมาณนี้ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรียวคุกกิวกันต่อเลยครับเรียวคุกกิวนะครับผมเป็นตัวละครที่เพิ่งปรากฏตัวมาใน
อ่า
anime เลยซึ่งมันปรากฏตัวมาในมังงะนะแหละค่อนข้างที่จะสร้างชื่อเสียงพอสมควรว่าเขาแบบไปสู้ใครมาบ้างเนี่ยสมกับเป็นพลเอกแล้วนะที่เรียวคุกกิวเนี่ยพลังผลปีศาจเขาเนี่ยก็คือผลปีศาจโมริโมริครับผมที่แปลว่าป่านั่นเองครับผมพลังความสามารถของเขาเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นป่าไม้พืชพันธุ์ได้แกคนนี้เนี่ยไปนั่งกินข้าวกับอาฟูจิโทระแต่จริงๆคือแกไม่ได้กินเว้ยแกแบบว่าอยู่ช่วงอดอาหารอยู่ฟูจิโทระถามอยู่ว่าไม่กินข้าวเหรอเรียวกิวบอกว่าเออไม่ได้กินมาสามปีแล้วเนี่ยขี้เกียจกินกินทำไมยุ่งยากซึ่งเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าพลังของแกเนี่ยมันสามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองครับผมแกเป็นมนุษย์โซลาร์เซลล์และความแข็งแกร่งของแกเนี่ยก็ระดับปีศาจเช่นเดียวกันครับความสามารถของแกเนี่ยคือแกสามารถดูดสารอาหารจากศัตรูได้ครับผมเราจะได้เห็นนะครับผมว่าในตอนที่แกบุกแคว้นวาโนะเนี่ยแกได้แบบว่าโจมตีพวกลูกน้องของไคโดโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยที่แบบว่าแพ้สงครามมาแล้วเนี่ยแล้วคราวเนี้ยไอ้เรียวคุกิวก็เลยมาเก็บงานดูดสารอาหารพวกนี้จนแบบเหือดแห้งเลยทีเดียวรวมไปถึงไอ้ควีนด้วยซึ่งผู้คนเห็นใช่ไหมว่าควีนมันตัวอ้วนขนาดไหนพอโดนดูดนี่คือแบบว่ากลายเป็นคนผอมหุ่นดีขึ้นมาเลยในตอนที่เขามาถึงวาโนะคนนี้เนี่ยรู้ไหมครับเขาเดินทางด้วยอะไร
อาจจะวิ่งมาหรือเปล่าฮะ
วิ่งมาหรือเปล่าเขาเดินทางมาด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับผม
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยมันมาแบบว่าเป็นเหมือนทำดอกไม้ไว้ข้างหลังตัวเองเป็นเหมือนกับดอกดอกทานตะวันเลยอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ก็ให้มันหมุนพัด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 แล้วเหมือนกับคอปเตอร์ที่ติดอยู่ข้างหลังตัวเองเป็น jetpack อะไรวะนี้แล้วก็บินข้ามเกาะมาจนมาถึงวาโนะคนนี้ก็คือเป็นการใช้พลังของเขาอย่างหนึ่งแล้วคือเขาสามารถเดินทางโดยที่ไม่ต้องใช้เรือและไม่ต้องกลัวน้ำทะเลด้วยและคราวนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะให้พื้นที่แบบว่าแห้งแล้งเนี่ยใส่แบบปลูกเมล็ดพืชเข้าไปแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ได้เพราะว่าระหว่างทางที่เขาแบบว่าเดินอยู่บนวาโนะเนี่ยแทนที่เขาแบบว่าจะแบบว่าไปหาแบบว่าพวกลูฟี่หมวกหมวกฟางเพื่อไปจับเลยเนี่ยเขาอะเลือกที่จะเดินลงมาในดินแดนที่แห้งแล้งของวาโนะคุนิครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆเดินไปต้นไม้ก็ขึ้นไปดอกไม้ก็ขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคนเอกคนไหนมากกว่ากันเนี่ยก็มาดูได้นะครับผมว่าชอบคนนี้อ่ะคนนี้คนดีอ่ะเฮ้ยคนนี้พลังมันเจ๋งว่ะอะไรนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
อ่า